สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแจ็ค เวลช์นะคะหนึ่งใน CEO ที่เขาว่ากันว่าทรงอิทธิพลมากคนหนึ่งเลยในศตวรรษที่ 20
ครับผม แจ็คเวลช์แห่ง GE นี่เอง
ใช่ค่ะ คนที่เข้ามาปฏิวัติ General Electric หรือ GE ช่วงปี 1981 ถึง 2001 ข้อมูลที่เราดูกันมานี่โหเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ คือจากเดิมที่เป็นบริษัทอุตสาหกรรมหนักๆอะครับ กลายเป็นกลุ่มบริษัทที่แบบหลากหลายมาก มีทั้งการเงิน ทั้งสื่อเทคโนโลยี
ค่ะ
แล้วมูลค่าตลาดนี่อื้อหือจากประมาณ 14 พันล้านเหรียญพุ่งไปถึง 410 พันล้านเหรียญตอนที่เขาบริหารอยู่
โห ต่างกันเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ เปลี่ยนแปลงแบบน่าทึ่งมากครับ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมากลั่นดูว่า เอ๊ะแก่นความคิดหรือว่ากลยุทธ์สำคัญสำคัญของเวลช์เนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วมันส่งผลยังไงบ้าง ทั้งเรื่องดีๆ ที่เขาทำสำเร็จเยอะแยะ แล้วก็เรื่องที่เป็นประเด็นถกเถียงกัน
ครับผม เรามาเจาะลึกกันดู
ค่ะ เริ่มจากพื้นฐานเขาก่อนไหมคะ เห็นว่าเป็นวิศวกรเคมีมาก่อน
ครับ จนได้เป็น CEO ตอนอายุ 45
45 นี่ถือว่าเร็วมากเลยนะคะสำหรับตำแหน่ง CEO บริษัทใหญ่ขนาดนั้น
เร็วมากครับ แล้วพอขึ้นมาเขาก็เริ่มใช้นโยบายที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ก็คือนโยบายอันดับหนึ่งหรืออันดับสอง
อ๋อค่ะได้ยินบ่อยมากเลยค่ะนโยบายนี้ มันคือยังไงนะคะ
ก็คือหลักการง่ายๆเลยครับ ทุกธุรกิจที่ GE ทำอยู่ต้องเป็นผู้นำตลาด ถ้าไม่ใช่ที่หนึ่งก็ต้องที่สองเท่านั้น
แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะคะ
ถ้าทำไม่ได้ก็มีทางเลือกว่า ปรับปรุงให้ได้ ขายทิ้งไป หรือไม่ก็ปิดกิจการไปเลย
โห เด็ดขาดมาก
ครับ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ว่าต้องการความเป็นเลิศเท่านั้น คือเปลี่ยนวิธีคิดทั้งองค์กรเลย
แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็สะท้อนนโยบายนี้ชัดเจนเลยนะคะ ทั้งมูลค่าตลาดทั้งราคาหุ้นที่พุ่งไป2,900%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เกือบ 30 เท่า ตลอดช่วงที่เขาบริหารอยู่ ไม่แปลกใจที่ฟอร์จูนยกให้เป็นผู้จัดการแห่งศตวรรษ
ค่ะ สุดยอดจริงๆ แล้วอะไรคือเหมือนเป็นเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนความสำเร็จขนาดนี้คะ มีอะไรเด่นๆบ้าง
อืม มีหลายอย่างประกอบกันนะครับ แต่ถ้าให้ชี้ชัดๆเลย อย่างแรกน่าจะเป็นเรื่อง GE Capital
อ๋อ ธุรกิจการเงิน
ครับ เขาเห็นโอกาสตรงนี้ว่ามันทำกำไรได้ดีกว่าธุรกิจอุตสาหกรรมแบบเดิมๆ แล้ว GE ก็มีเครดิตดีอยู่แล้ว เขาก็ขยายส่วนนี้ใหญ่มาก จนกำไรเกินครึ่งของบริษัทมาจาก GE Capital เลยนะครับตอนหลัง
โอ้โห เรียกว่าเปลี่ยนจากบริษัทอุตสาหกรรมมาเน้นการเงินเลยก็ได้นะคะเนี่ย
ๆ ก็มีส่วนอย่างนั้นเลยครับ แล้วนอกจากนี้ก็มีการซื้อกิจการ NBC ในปี 1986
เข้าสู่วงการสื่อ
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องสำคัญมากๆอีกเรื่องคือการนำ Six Sigma มาใช้ทั้งองค์กร
Six Sigma นี่คือเน้นเรื่องลดต้นทุน ลดข้อผิดพลาดใช่ไหมคะ
หลักๆ คืออย่างนั้นครับ แต่มันไม่ใช่แค่ลดต้นทุนนะ มันเหมือนการฝังความคิดเรื่องคุณภาพ เรื่องประสิทธิภาพ การลดความผิดพลาดลงไปในวัฒนธรรมองค์กรเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผลที่ได้ก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากจริง ๆ แต่หัวใจมันคือการสร้างประสิทธิภาพระยะยาว
แล้วเรื่องคนเรื่องวัฒนธรรมองค์กรล่ะคะ เห็นมีพูดถึง Workout กับศูนย์ฝึกอบรมที่โครทอนวิลด้วย
อ๋อ ใช่ครับ Workout นี่ก็น่าสนใจ คือมันเป็นเหมือนเปิดช่องให้พนักงานระดับล่างๆหน่อย ได้เสนอไอเดียหรือปัญหา แล้วก็คุยกับผู้บริหารโดยตรงเลย เพื่อแก้ปัญหาเร็วขึ้น ลดขั้นตอน ลดความเป็นทางการลง
ให้พนักงานมีส่วนร่วมมากขึ้น
ครับ ส่วน Crotonville นี่ก็เหมือนเป็นโรงเรียนสร้างผู้นำของ GE เลย เวลช์ให้ความสำคัญมาก คือปั้นผู้บริหารรุ่นใหม่ๆ ให้คิดแบบเดียวกัน เก่งๆ ทั้งนั้นแหละครับ หลายคนจบไปก็ได้เป็น CEO บริษัทอื่นเยอะแยะ
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ ความสำเร็จนะคะ แต่มันก็ต้องมีอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะ ข้อมูลก็พูดถึงเรื่องที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวเหมือนกัน อย่างระบบ Vitality Curve หรือ 20 70 10
อ่าใช่ครับ ระบบนี้
ที่บอกว่าต้องคัดคน 10%ล่างสุดออกทุกปี แล้วก็เรื่องลดคนเยอะๆ ช่วงแรก ๆ ด้วย
ครับ อันนี้แหละครับที่สะท้อนความซับซ้อนของการบริหารแบบ Welch ระบบ 20 70 10 หรือที่เขาเรียกกันเล่น ๆ ว่า rank and yank อะครับ
ค่ะ จัดอันดับแล้วก็เชิญออก
ประมาณนั้นครับ คือมันก็กระตุ้นให้คนต้องทำผลงานดีตลอดเวลา อันนี้ก็จริง แต่มันก็กดดันมาก แล้วก็เรื่องการลดคนช่วง 5 ปีแรกนี้ก็โหเยอะมากนะครับ ประมาณ 118,000 คน ปิดโรงงานไป 70 กว่าแห่ง ขายธุรกิจไป100กว่าหน่วยที่ไม่เข้าเกณฑ์ H1 หรือ H2
ฟังตัวเลขแล้วน่าตกใจเหมือนกันนะคะ
ครับ คือผลลัพธ์ทางธุรกิจมันออกมาดีเยี่ยมจริง ๆ ตัวเลขมันฟ้อง แต่
แต่มันก็แลกมาด้วยอะไรบางอย่าง
ใช่ครับ มันก็แลกมาด้วยต้นทุนทางสังคม วัฒนธรรมองค์กรที่มันแข่งขันสูงมาก กดดัน แล้ววิธีการที่เด็ดขาดแบบนี้ก็โดนวิจารณ์เยอะเรื่องผลกระทบต่อพนักงาน ความรู้สึกไม่มั่นคง ขวัญกำลังใจ
อืม ค่ะ
มันเป็นภาพสะท้อนของการบริหารที่มุ่งเน้นผลลัพธ์มาก ๆ ซึ่งมันก็เป็นดาบสองคมเสมอครับ
สรุปแล้วเนี่ยแจ็คเวลช์ก็คือเหมือนเป็นสถาปนิกที่สร้าง GE ยุคใหม่ขึ้นมาจริง ๆ นะคะ สร้างความสำเร็จทางธุรกิจที่แบบโอ้โหหาคนเทียบยากด้วยกลยุทธ์ที่ชัดเจนกล้าได้กล้าเสีย
ครับ ไม่ต้องสงสัยเลยเรื่องนั้น
แต่ในขณะเดียวกันวิธีการที่เข้มข้น ดุดัน มันก็ทิ้งคำถามไว้เยอะเหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องคน เรื่องวัฒนธรรม หนังสือแจ็ค Straight from the Gut ของเขาก็ขายดีมาก ค่าตอบแทนตอนเกษียณก็มหาศาล
ใช่ครับ เป็นตำนานไปแล้ว แต่สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วในยุคนี้ล่ะครับ
อืม ใช่ค่ะ ยุคปัจจุบัน
ครับ ยุคที่มุมมองเรื่องความรับผิดชอบของบริษัทต่อสังคม ต่อพนักงาน ต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆ มันเปลี่ยนไปจากยุคของเวลช์พอสมควรเลย แนวทางการบริหารที่เน้นผลลัพธ์ทางการเงินเป็นหลักแบบเข้มข้นมากๆ อย่างที่เวลช์ทำเนี่ย
ค่ะ
มันจะยังเอามาใช้ได้ดีเหมือนเดิมไหม หรือว่าถ้าเอามาใช้มันอาจจะสร้างปัญหาหรือความท้าทายแบบใหม่ ๆ ที่ต่างออกไปหรือเปล่า
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญสำหรับผู้นำองค์กรในยุคนี้เลย ที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบมากๆครับ